ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะใน 99 Night in the Forest ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเรามี trick ดีๆสำหรับผู้เล่นใหม่มาฝากกันด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แบบเรานี่กว่าจะผ่านวันที่ 4 หรือวันที่ 5 ไปได้เนี่ยก็ยากแสนเข็ญก่อนอื่นนะคะ วันแรกเราจะต้องมา chop ต้นไม้ก่อนนะคะ สามารถที่จะขยายกองไฟได้มากขึ้น และยิ่งขยายกองไฟได้มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะขยาย map ได้เพิ่มขึ้นเท่านั้นค่ะ เราขยายกองไฟเป็นเลเวล 2 เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เลือกคลาสขวานแบบเก่ามาให้นะคะ ทุกคนมันเก่ามากแล้วกว่าจะตัดต้นไม้ได้เนี่ย มันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยค่ะ เราก็เลยจะต้องมีการอัปเดตขวานสักหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นต่อสู้กับตัวอื่นๆเช้าแล้ว เย้ trader มาแล้วค่ะ แต่เรายังหาขากระต่ายไม่ได้เลย <laughs> ได้แล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะคือขากระต่ายนะคะ ต้องเอาไป ให้ trader ไวๆเพื่อที่จะได้ขวานใหม่นะคะ นี่เลยนะคะ trick ที่ 2 ค่ะทุกคนนอกจากที่เราจะตัดต้นไม้ แล้วก็หาขากระต่ายได้แล้วนะคะ วิธีการที่จะจัดการกับน้องหมาป่าโดยที่ทำให้เราไม่โดน damage จนตุยไปนะคะ นั่นก็คือการกด Control เดินถอยหลังแล้วก็เดินไปขวานะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เดินถอยหลังแล้วก็เดินไปทางขวา ได้ไหมโอเค มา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 ทำ damage แล้วก็เดินวนไปเรื่อยๆ เดินหมุนวนไปแบบนี้ เฮ้ย ได้แล้วทุกคน เราอยู่ไกลมากเลยค่ะทุกคนอาจจะต้องวิ่งแล้วอ่ะ เดี๋ยว trader ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันมีอะไรมาให้ ว้าวทุกคนเราจะแลกเป็นหอกนะคะ ว้าเรียบร้อยได้หอกมาแล้ว อันนี้ก็ไปสู้กันกับหมาป่าได้เหมือนกัน วันที่ 4 หรือวันที่ 5 เนี่ยจะมีคนมาเยี่ยมเราตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างกับดัก เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างดักกันก่อนนะ เริ่มนะคะ นั่นก็คือทำโต๊ะ craft level 2นะ โอเค ตัดไม้กันก่อนเลยนะ ต้องใช้ไม้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ สิ่งแรกที่เราจะมาเริ่มสร้างกันนะคะ นั่นก็คือโต๊ะ craft ค่ะ เรียบร้อยได้มาแล้วนะคะ โต๊ะ craft level 2และต่อไปนะคะ ให้ทุกคนสร้างแถบกับดักหมีค่ะ นี่เลยนะคะ ต้องใช้เหล็กถึง 3 อันนะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปตามหาก่อนนะคะ อันนั้นคือใช้ได้เลย อันนี้ก็ได้เหล็กหลายชิ้นเหมือนกันค่ะ นี่ยางรถยนต์มีเหล็กอยู่ที่ 13 แล้ว เดี๋ยวเราจะสร้างกับดักทั้งหมด 4 อันนะคะ ใช้เหล็กอยู่ 12 อัน 3 4 โอเค โดนจัดการไปเรียบร้อยแล้ว โอเคครบเลยค่ะทุกคน วิธีการนะคะก็คือให้เราเนี่ยหาที่สูงนะ แล้วก็ยืนอยู่บนที่สูงแล้วก็จัดการเขาเลยค่ะ แต่ปัญหาก็คือเขาจะปีนตามเราขึ้นมาได้นะ วันนี้มาแค่2คน แต่อีกวันอื่นๆนี่ มาเยอะแน่ๆนะคะ โอเค โอ้ จะมีคนมาเยี่ยมเราอีกแล้วนะคะ ในคืนนี้เรียบร้อยใช้หอกดีกว่าค่ะทุกคน อ้าว มาแล้วค่ะทุกคน พวกลัทธิมาแล้วนะคะ โอ้โห คราวนี้มาแบบหลายคนมาก แล้วก็มากัน มาแบบมีตัวเสื้อแดงด้วยนะคะ ตัวนี้จะโจมตีระยะไกลได้ดี แต่ว่าโจมตีระยะใกล้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอาละค่ะทุกคนเราวางแผนไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ในวันที่ 8 เนี่ยคนมาเยี่ยมเราอีกแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมากันทั้งหมด 4 คนด้วยกัน แล้วก็มาแบบมี up level มีการโจมตีระยะไกลด้วยนะคะ เอาล่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเราขอไปวางแผนใหม่ก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ